ไม่ต้องมารักนะเธอจะหลอกกันนะตัวฉันมันก็จะเจ็บช้ำขอให้เรื่องนี้มันเป็นแค่ความฝันพอหลังจากนี้เธอจะไม่มีฉันตรงนั้น
โอเคตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะเชียงใหม่ตรงว่าตรงหลังเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปที่นู่นดีเคปลอนมันอยู่ตรงตรงข้ามนู่นนะ เออไปซื้อพวกแว่นตาหมวกอะไรนิดนึง ว่าผมไม่ได้เตรียมมาเลยนะลองไปซื้อไอ้เหี้ย สิวเหี้ยอะไรวะ โอเควันนี้ก็น่าจะไปเจ็ดร้อยปีตอนที่ผมบอกไปต้นคลิปนะเออเดี๋ยวซื้อสิทธิ์ก็จะไปหาเพื่อนที่หอเพื่อนเลยเออไปเจอกันเพื่อนโค้ชอืมแต่เพื่อนปอนไม่รู้มาป่ะนะเพื่อนปอนอ่ะเจอกันเจอกัน โอเคตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งนะตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่หอเพื่อนหออะไรไม่รู้เนี่ย เนี่ย ใช่ ก็เดี๋ยวเราจะไปวิ่งสนามเจ็ดสิบปีนะน่าจะตีแบตด้วยอ่ะ ตัวลากครับ มันขาดใครไปว่าเพื่อนเหมือนขาดใครไปคนหนึ่ง
ขาด ขาดปอนซิกครับช่วงนี้ที่
อ๋อปอนซิก
ที่แกไม่ที่ปอนซิก
ก็ถ้าเกิดปอนซิกดูอยู่นะครับชีโค้ดฝากถึงไปแล้วครับ โอ้ยก็ถึงแล้วนะเจ็ดเจ็ดพันปีเจ็ดร้อยปี ที่ผมไม่ได้วิ่ง feel นี้มาหลายเดือนตั้งแต่อ่างแก้วก็ไม่ได้วิ่ง feel แบบนี้มานานละเฮ้ยแต่อ่างแก้วแม่งหนาวจริงไอ้เหี้ย ไม่ไหวเลยวันนั้นอ่ะ เดือนมกรา สิบเจ็ดองศามั้งสิบสามหรือสิบเจ็ดจำไม่ได้
สามสิบสาม
เออสิบสาม
ตื่นตื่นประมาณนี้บอกตีห้า
อยากแก้มืออ่ะไอ้เหี้ยแก้มือห้าโล วันนั้นวิ่งได้สี่โลนะ
ตอนนี้รู้สึกคิดถึงปอนไหมครับคู่คู่ปรับ สาย
เพื่อนปอนมีมีอะไรฝากถึงปอนเนาะมีอะไรฝากถึงปอนนะปอนดูอยู่
ก็เลิกเที่ยวได้แล้วนะครับ ก็ เลิกมีข้ออ้างครับ มาออกกำลังกายได้ได้แล้วครับ
อ๋อเอาเอาสามห้านาที เนี่ยตั้งเป้าแล้วสามห้านาที
สองห้าที่เจ็ด
เจ็ดเหรอ เฮ้ยแล้วกูทำกูวิ่งได้ไงวะ มันบอกกูต้องวิ่ง พ่อนอนอย่างเดียวเฮ้ย มาเริ่มละ เฮ้ยที่วิ่งแค่ได้วะ เอามันรถผ่าน เฮ้ยรถผ่าน มีรถฮะเลยได้วิ่งแค่เลนนี้แค่เนี้ย นี่ถ่ายเป็นช่วงๆนะ ถือถ่ายไปตลอดแม่งกูก็ไม่ไหวอ่ะเออ
ตอนนี้หก
โอเคนี่ก็ครบ หนึ่งรอบตรงนู้น ครบก็ประมาณ
กิโลเมตรครับ
เออสองโลพอดี เดี๋ยวเริ่มกันนะเนี่ย
ผมไม่รู้
สี่โลกว่าแล้ว เฮีย จะตายแล้วครับเจอพี่โค้ชเล่นแล้ว
โอ้ เป็นเกือบแปด
แอบ
ค่อยๆเคาะไป
เล่นเพจหกเลยพี่โค้ช
ไม่ถึงไม่ถึงขี้โม้ครับอัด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 ขี้โม้ครับ
กล้องสั่นหน่อยครับเพราะไม่มีแรงแล้ว หน้านี้ก็หาละ วิ่งแต่น้ำ
น่าจะน่าจะเลยตรงที่เขาเล่นบาสไปหน่อยอะ ผม
เฮ้ยกล้องสั่น กล้องสั่นแล้ว โอเคก็วิ่งเสร็จละห้าโลไอ้แค่ยังเหนื่อยอ่ะพี่โค้ชเล่นกูอ่ะ เล่นเล่นเพจหกกูอ่ะ <laughs> ถ้าโค้ชดูอยู่นะ ยังเหนื่อยเลยอ่ะ นี่มาดูเพื่อนตีแบตนะเพื่อนไอ เพื่อนไอเทคนิค ตีแบตเดียว ไม่ไหวแล้วว่ะ โอเคก็จบไปละไอ้เหี้ยวิ่งห้าโลเหนื่อยครับเหนื่อยเมื่อกี้ก็ตีแบตมานะแต่ไม่ได้ถ่ายเลย ตอนนี้ก็เวลา ทุ่มครึ่งกินข้าวไหนครับ ของต่อนักวิ่งอ่ะ ร้านต่อของนักวิ่ง
ผม ผมชิวๆครับที่ไหนก็ได้ครับ
อ๋อน่าจะเป็นลูกชิ้นทอดนะครับ ลูกชิ้นทอดน้ำโค้กเนี้ยหวานๆเนี้ยกินหลังวิ่งอ่ะ อร่อยเฉยอ่ะ ไม่คนนี่คนก็ยังตีกันอยู่นั่นน่ะไม่รู้มองเห็นเปล่า จากในกล้อง นี่ครับ บอกว่าเจอแหลม แหลมไหนวะแหลมโฟคิง
แลน แลน twenty-five hour
อ๋อแหลมที่ว่ายิงเรียงกับยิงเอ้ยนะยืนเรียงกันแบบทิกแท็กโท
Damn, Zeus, you too cold, bruh. What you doing?
One bad bitch, and she do what I say so. Two big forties and a big ass Draco. Three more millions when you ask how my day go. Put up a phone, not a blueberry Faygo. One fuck over and we straight to the source shit. Two small bands just to take it.